เอาละครับเทศกาลกินเจปีนี้นะครับ CP Ram เขาจัดได้น่าสนใจมากนะครับสำหรับใครที่ชอบกินเจแล้วก็อยากทำบุญนะครับปีนี้ได้แต้มบุญสูงแน่นอนหาซื้อง่ายหาทานง่ายเพราะว่า CP Ram เขาจัดเมนูอาหารเจเด็ดๆมากกว่า50 เมนูไว้เลยนะครับเลือกกินได้แบบไม่ซ้ำไม่จำเจแน่นอนนะครับและนอกจากช่วงเทศกาลกินเจแล้วเนี่ยก็ยังกินได้ทั้งปีเลยครับซื้อได้ที่ 7-Eleven แล้วก็ LINE นะครับเดี๋ยวผมจะบอกช่องทางอีกทีเดี๋ยวมาแกะกล่องกันดูเลยว่าข้างในนี้มีอะไรบ้างนะครับตรงนี้เป็นเผือกทอดนะครับมันเผือกทอดนี่มันเหมือนอะไรรู้ป่ะมันเหมือนนักเก็ต
อืม อืม
มันเหมือนนักเก็ตนะและตัวนี้ก็คืออย่างที่บอกเป็นเจอันนี้เป็นยี่ห้ออะไรนะเจดดราก้อนนะต่อมานี้จะเป็นซาลาเปาไส้พุทราจีนผสมถั่วแดงนะครับ
อ่า โอ้โห
โหน่ากินนะเนี่ย
ของเจดากอนเหมือนกัน
น้ำลายไหลเลยอ่ะ
ติดสติกเกอร์เจเลยนะ
อันนี้เป็นเจอย่างที่บอกคือเทศกาลกินเจทุกอย่างที่เห็นในนี้คือเจหมดเลยนะครับต่อมานะครับเป็นอันนี้ก็เป็นซาลาเปาไส้ถั่วดำผสมงาดำและก็นมถั่วเหลืองโอ้นี่ชอบมากงาดำมีประโยชน์นะครับนี่ซาลาเปาอีกแล้วครับเป็นซาลาเปาไส้เผือกแล้วก็แปะก๊วยนะ
อ่า เนี่ยของ
แล้วนอกจากนั้นนะครับสายแซบสายอร่อยเขามีลาบหมูคั่วเจ
โอ้
นะ
ลาบหมูคั่ว
ลาบหมูไม่ใช่คั่วสิ
อืม
ลาบหมูเจนะครับ
อ่ายี่ห้อ V VG
ยี่ห้อ VG ครับ VG for Love
VG for Love อืมอืม
VG for Love นะครับ
แล้วมีอะไรอีกคะอีกอันสุดท้าย
ลาบหมูแล้วยังมีอีกหนึ่งชิ้นอันนี้จะเป็นจับฉ่ายนะครับนี่กินเจไม่กินจับฉ่ายไม่ได้นะครับซื้อได้ที่เซเว่นนะครับแล้วก็ซื้อได้ที่
ปึ๊บ อืมแล้วก็
Line Official นะเดี๋ยวผมขึ้นไว้ให้ เรียกได้ว่าช่วงนี้นะครับช่วงเทศกาลกินเจนะครับพร้อมทานง่ายๆหาซื้อได้สะดวกที่ 7-Eleven หรือว่าจะซื้อผ่าน Line Official ก็ได้นะครับกินเจปีนี้ไม่จำเจนะครับฝากไว้ด้วยนะครับจาก CP Ram นะครับแล้วก็ต้องขอบคุณมากเลยนะครับที่ส่งอาหารอร่อยๆมาให้เราลองนะครับก็กินเจปีนี้ฝากทุกคนรับบุญรับกุศลนะครับไปเต็มๆแล้วก็สามารถที่จะเลือกซื้อได้อย่างสะดวกสบายที่ร้านใกล้บ้านนะครับ